ค่ะเรามาเริ่มสร้างวิธีที่หนึ่งกันเลยค่ะ จากมุมกระดาษขวามือวัดเข้ามา ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ขีดเส้นตรงเพื่อเป็นแนวในการสร้างกระโปรงแยกชิ้นซึ่งเป็นแกนกลางค่ะจากมุมกระดาษด้านบนวัดลงมาประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ขีดเส้นตามขวางลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาหาเส้นสะโพกบน ก็วัดลงมาจากเส้นเอวนะคะ ประมาณ สิบ เซนติเมตร ขีดเส้นขนานกับเส้นด้านบนนะคะ อันนี้ก็เป็นเส้นสะโพกบน ขั้นตอนต่อมาหาเส้นสะโพกล่าง ก็วัดลงมาจากเส้นสะโพกบนประมาณ สิบ เซนนะคะ นี่ก็คือลักษณะของเส้น สิบ แล้วก็ สิบ ค่ะ เมื่อได้เส้นแกนลักษณะแบบนี้แล้ว ก็ให้วัดความยาวกระโปรงตามต้องการค่ะ โดยให้วัดจากเส้นเอวลงมานะคะ ก็คือเส้นที่อยู่ขวาสุดนั่นเองค่ะค่ะ แล้วก็ขีดเส้นชายกระโปรงนะคะค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็หาค่าของชิ้นส่วน อันนี้ก็จะเป็นกระโปรง หก ชิ้นนะคะ การหาค่าจากแกนกลางก็ให้หาค่าในเส้นนี้ก็เท่ากับรอบสะโพกล่าง หาร หก แล้วก็หาร สอง ค่ะ หลังจากนั้นก็หาค่าของเส้นเอว เส้นเอวก็เช่นเดียวกันนะคะ รอบเอวหาร หก แล้วก็หาร สอง แต่ถ้าหากว่าเป็นกระโปรง แปด ชิ้น หาร แปด แล้วก็หาร สอง ค่ะ โดยให้เส้นสองข้างจากแกนกลางนั้นเท่ากันค่ะ เมื่อได้ค่าของมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้โค้งเส้นสะโพกค่ะจากความกว้างของเส้นสะโพกล่างนะคะ ก็ให้ขีดเส้นขนานกับแกนกลางลงมานะคะ โดยให้ชายกระโปรงเท่ากับรอบสะโพกบน เอ่อ รอบสะโพกล่างนั่นเองค่ะ ค่ะแต่งเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ทุกๆเส้น อันนี้ก็เป็นเพียง pattern กระโปรง หก ชิ้นแค่ หนึ่ง ชิ้นเท่านั้นนะคะ แต่เราสามารถที่จะตัด ได้ในชิ้นเดียว จำนวนทั้งหมด หก ชิ้นค่ะ เส้นเอว เส้นเอวนะคะ วัดลงมา ประมาณครึ่งเซนนะคะ แล้วก็แต่งเส้น เอวใหม่นะคะ นี่ก็คือเส้นขอบเอวนั่นเอง จากเส้นสะโพกล่างวัดลงมาประมาณ สิบ เซนนะคะ ให้เป็นแนวโค้ง ชายกระโปรงนะคะ แต่งเส้นชายกระโปรงมา ทั้ง ด้านข้างทั้งสองข้าง เส้นชายกระโปรงกว้างตามต้องการนะคะ โดยมาตรฐานก็น่าจะ ชายกระโปรงกว้างประมาณ สาม เซนขึ้นไปนะคะ ถึง ถึง เอ่อ สิบสอง เซนค่ะ ก็คือความบานทำได้ตามต้องการ แต่ถ้าบานมากกว่านี้ นั่นก็คือกระโปรงหางปลานั่นเองค่ะ ยิ่งบานมากเท่าไหร่ก็จะเป็นหางปลามากเท่านั้นนะคะ ชายกระโปรงถ้ามีความบานก็ให้โค้งชายกระโปรงทั้งสองข้าง โดยวัดขึ้นไปประมาณ หนึ่ง เซนนะคะ แล้วก็โค้งเส้นลงมาให้ชายกระโปรงมีลักษณะโค้ง ถ้าจะให้ ขอบเอวใส่สบาย เราสามารถตัดขอบจาก pattern กระโปรง โดยทำขอบเอวแบบนี้นะคะ ขอบเอวอาจจะกว้าง ประมาณ สาม เซน ถึง ห้า เซนนะคะ ก็คือความกว้างของขอบเอวตามต้องการนั่นเอง หลังจากนั้นก็ตัด pattern ออกมาค่ะ ตามเส้นที่เราได้ตกแต่งเส้น ใช้กรรไกรตัด เส้นที่เราแต่ง เส้นแล้วให้พอดีกับเส้นนะคะ นี่ก็คือลักษณะของ กระโปรงแยกชิ้นที่สร้างจาก ชิ้นเดียวนะคะ แต่สามารถตัดได้เท่ากับ จำนวนชิ้นที่เราต้องการค่ะ ตัดขอบเอวออกมานะคะ ใส่เครื่องหมายเกณฑ์ลงไปนะคะ เครื่องหมายเกณฑ์ก็อาจจะ ตามแกนกลางของ กระโปรงแยกชิ้นเลยค่ะ นี่ก็คือเกณฑ์ตรงนะคะ ตัดสองชิ้น ก็คือหมายถึงว่าวางครั้งละสองชิ้นนะคะ อันนี้ก็คือขอบเอว ตัดสองชิ้นทั้งหมด เอ่อ สามครั้งค่ะ ถ้าจะให้การพับชายกระโปรงง่าย ก็ขอให้เผื่อเย็บ เข้าไป ที่ชายกระโปรงเลยก็ได้นะคะ ชายกระโปรงเราจะเผื่อเย็บ ประมาณห้าเซนค่ะ ก็คือเผื่อพับสอยนั่นเอง โค้งเส้นชายกระโปรงที่เผื่อพับนะคะ ตาม เส้น ชายกระโปรงที่เราได้โค้งเส้นเอาไว้นะคะ พับ ชายกระโปรงนะคะ ที่เราเผื่อเย็บตามเส้นโค้งนี้นะคะ แล้วก็ตัดขอบด้านข้าง เพื่อให้การพับชายกระโปรง ไม่พลาดนะคะ นี่ก็คือตะเข็บที่เราเผื่อเย็บชายกระโปรงค่ะ ส่วนซับในนะคะ ซับใน เราอาจจะสั้นกว่า ตัวนอก ประมาณ สามถึงห้า เซนนะคะ ตามขนาดมาตรฐาน หรือซับใน อาจจะสั้นขึ้นไป อีกเอ่อประมาณหนึ่งฝ่ามือ ก็ได้นะคะตามต้องการเพราะว่า บางท่านอาจจะไม่ชอบให้ซับในยาวเกินไป ทุกชิ้นของซับในเพื่อความสะดวกในการวางแบบตัด เราสามารถเผื่อตะเข็บ หรือว่าเผื่อพับชาย ลักษณะแบบนี้นะคะเผื่อพับชายได้เลยค่ะ ก็คือตามเส้นที่ ขีดสีแดงไว้นั่นเองค่ะ นี่ก็คือเส้นพับชาย